อัดจารบีหัวเกียร์เครื่องตัดหญ้า ลดอาการสั่น ไม่ร้อน ยืดอายุการใช้งานให้นานขึ้น ให้เราทำการขันน็อตออกข้างๆหัวเกียร์ เมื่อนำน็อตออกมาแล้ว ให้ใช้สลิงทั่วไป มาอัดจารบีเข้าไปให้เต็มหลอด เมื่ออัดจนเต็มหลอดแล้ว ให้ทำการอัดจารบีเข้าไปที่รูหัวเกียร์ แล้วก็หมุนใบมีดไปด้วยนะครับ ซึ่งการทำเช่นนี้จะทำให้จารบีไหลไปทั่วหัวเกียร์ เมื่ออัดจารบีเข้าไปจนเต็มแล้ว การจะสังเกตว่าเต็มหรือไม่เต็ม ให้เราดูที่การกดสลิง ถ้ากดเข้าไปแล้วมันแน่น แสดงว่าจารบีเต็มหัวเกียร์แล้ว ก็ให้ทำการขันน็อตปิดรูให้แน่น เพียงเท่านี้ก็สามารถนำไปใช้งานต่อได้แล้ว แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า กรกฎ diy สวัสดีครับ